ไม่ต้องรอปีหน้า เดือนหน้าได้เห็นกันแล้วครับ All New Honda HR-V eHEV โฉมใหม่ หลังจากที่เรารอลุ้น แล้วก็รอคอยการเปิดตัวมานาน นานแสนนานเลยครับ ในที่สุดทาง Honda Automobile ประเทศไทย ได้เตรียมเปิดตัวเจ้าตัว All New เอช อาร์ วี Generation ใหม่ในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วครับ ก็คือเดือนหน้านั่นเอง ส่วนรายละเอียดต่างๆ จะถูกเผยแพร่นะครับ ออกมาวันที่ ห้า พฤศจิกายน ว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างก็คือ เดี๋ยวเรารอติดตามวันนี้เลยนะครับ ในส่วนของประเทศญี่ปุ่น Honda ทำตลาด เอช อาร์ วี ใหม่ด้วยรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน ในรุ่นที่เป็น G และเวอร์ชันไฮบริด e:HEV ใน สาม รุ่นย่อยมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน i-VTEC ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมกับเกียร์ ซี วี ที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า โดยมีโหมดการใช้งานถึง สาม โหมดครับ จะมี Normal Sport และ Econ โดยยังมีระบบการขับเคลื่อน สี่ ล้อให้เลือกด้วยครับ และในยุโรป Honda HR-V eHEV ใหม่ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฮบริดเป็นทางเลือกเดียวด้วยครับ ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน i-VTEC ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า โดยให้กำลังมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห จะเป็นรถไฮบริดที่โคตรประหยัดเลยครับ และยังสามารถทำความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สิบจุดหก วินาทีด้วย นอกจากประหยัดแล้วก็ยังแรงด้วยนะครับ และในบ้านเราผมก็เคยทำคลิปทดสอบวิ่งของ Honda HR-V ว่ามี สอง โฉมในบ้านเรานะครับ รวมถึงระยะเวลาการเปิดตัวก็นานแสนนานแบบนี้ โอกาสสูงมากๆเลยนะครับ ที่บ้านเราจะมีเวอร์ชันที่เป็น e:HEV เข้ามาในรอบนี้ เราก็ต้องรอติดตามในเดือนหน้ากันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอมาอัปเดตข่าวสาร Honda HR-V เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตเพิ่มเติมผมจะมารีบอัปเดตให้เพื่อนๆรู้ก่อนใครเลยครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ